สวัสดีครับ ผมอาจารย์ช้างทศพร ศรีตุลานะครับ ตอนนี้เราก็เข้าใกล้สู่ช่วงเทศกาลตรุษจีนกันแล้วนะครับ วันนี้ผมเลยมีคำแนะนำนะครับ เป็นเคล็ดมงคลที่จะช่วยเสริมความเฮงให้กับคุณตลอดปีนี้มาฝากกันครับ สำหรับหนึ่งในการไหว้สำคัญนะครับของชาวจีนในช่วงเทศกาลตรุษจีนนั้นนะครับก็คือการบูชาหรือว่าการไหว้เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะนะครับซึ่งถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภครับโดยใน1ปีนั้นนะครับเราก็จะมีการไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะนะครับครั้งใหญ่เนี่ยก็คือในช่วงวันตรุษจีนนั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นนะครับความนิยมในเรื่องของการไหว้ขอพรนะครับจากองค์เทพเจ้าแห่งโชคลาภเนี่ยก็เริ่มมีความนิยมเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นการจัดโต๊ะการเตรียมของไหว้ให้ถูกต้องนั้นนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความมั่งคั่งนะครับโชคในเรื่องของการเงินที่ดีในปีใหม่นี้ได้อย่างแน่นอนครับโดยหลักในการไหว้นั้นนะครับก็จะต้องเริ่มต้นนะครับด้วยการตั้งองค์เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะนะครับไว้บริเวณด้านหน้าของโต๊ะแบบนี้นะครับแล้วก็ต้องประกอบไปด้วยธูปเทียนนะครับแล้วก็แจกันดอกไม้นะครับซึ่งต้องเป็นดอกไม้ที่มีสีสันสดใสนะครับเพื่อเป็นการเสริมโชคเสริมความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่นี้นะครับโดยในปีนี้ครับเราจะไหว้องค์เทพเจ้าแห่งโชคลาภกันนะครับในคืนวันที่ 18 กุมภาพันธ์ครับเวลา 5 ทุ่มนะครับไปจนถึงตีหนึ่งนะครับของวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับเพราะถือว่าเป็นช่วงยามแรกนะครับของการเริ่มต้นปีนั่นเองนะครับการจัดของไหว้บนโต๊ะนั้นนะครับนอกเหนือจากบริเวณด้านหน้าแล้วนะครับเราก็ต้องมีชุดที่เป็นน้ำชานะครับแล้วก็ชุดที่เป็นขนมหวานนะครับเพื่อให้ชีวิตในปีนี้เนี่ยนะครับมีความราบรื่นนะครับมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับส่วนของที่นำมาใช้ไหว้นะครับจะสังเกตได้ว่าจะต้องเป็นผลไม้นะครับหรือว่าเป็นอาหารเจนะครับเพราะว่าการไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภนั้นนะครับไม่นิยมใช้ของคาวนะครับในเรื่องของการมาไหว้เท่าไหร่นะครับโดยผลไม้เนี่ยเราอาจจะจัดเป็นแบบ3อย่างก็ได้นะครับหรือว่าผลไม้แบบ5อย่างก็ได้นะครับตามกำลังศรัทธาของเรานะครับและที่สำคัญนะครับอีกหนึ่งอย่างที่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะสับสนนะครับหรือว่าคนที่ไม่เคยไหว้มาก่อนเนี่ยก็จะไม่เข้าใจนะครับว่าในเรื่องของกระดาษเงินกระดาษทองนะครับที่ใช้ไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภหรือว่าไฉ่ซิงเอี๊ยะนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเขาต้องบอกว่าสะดวกมากๆนะครับเพราะว่ามีชุดกระดาษเงินกระดาษทองซึ่งเขาจัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณก็เพียงแค่ ไปซื้อชุดนี้มานะครับในนี้ก็จะประกอบไปด้วยกระดาษที่ใช้ไหว้กระดาษที่ใช้ปูโต๊ะนะครับเป็นชุดสำหรับองค์ไฉ่ซิงเอี๊ยะโดยตรงเลยนะครับและที่มากกว่านั้นนะครับก็คือ องค์นี้นะครับในชุดเนี่ยก็ควรจะมีเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะให้เราด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราไหว้เนี่ยเราควรจะเอาเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะเนี่ยไปตั้งไว้บนโต๊ะนะครับเพื่อระลึกถึงท่านนะครับและเมื่อไหว้เสร็จแล้วองค์ไฉ่ซิงเอี๊ยะองค์นี้นะครับจะต้องนำไปวางนะครับในที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงานนะครับบัญชีที่เก็บเงิน หรือว่าบนหลังตู้เซฟของเรานะเพราะถือว่าเราได้ไหว้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อให้เกิดความเฮงเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยในปีนี้กันนะครับก็ถือว่านะครับวิธีการไหว้นะครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภหรือว่าองค์ไฉ่ซิงเอี๊ยะนั้นนะครับก็เป็น วิธีที่สะดวกง่ายรวดเร็วนะครับใครที่ไหว้เนี่ยก็ขอให้ตั้งใจไหว้อย่างมีความสุขนะครับไหว้ด้วยความรู้สึกที่ดีนะครับแล้วก็เตรียมของให้ครบให้ถูกต้องนะครับเพียงเท่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมพลังความมั่นใจ แล้วก็เสริมความเฮงให้กับคุณในปีมะแมนี้ได้ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเคล็ดมงคลที่จะช่วยเสริมความเฮงให้กับคุณนะครับอย่าลืมนำไปปรับใช้กันนะครับและในโอกาสตรุษจีนปีใหม่นี้นะครับก็อยากจะอวยพรให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาตลอดทั้งปีนี้เลยครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ